80ต้องมาแหละ โอ้โห79คิดดู โอเคร้านค้าแห่งความมืดลด 83% โอเคผมเดี๋ยวไปเจอกันโอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXDGamer นะครับผมวันนี้มันก็มีกิจกรรมนี่ไงขึ้นมาหน้าจอเลยเป็นกิจกรรมรับสิทธิพิเศษไม่ใช่รับสิทธิพิเศษมันเป็นร้านค้าลดความมืดนะครับผมลดความมืดที่ไหนร้านค้าลดราคา ร้านค้าแห่งความมืดแต่เมื่อวานผมสุ่มอะไรไปวะสุ่มไอหมดไป 3,000 เคโอ โลก3เพชรคิดดูนะผมวันนี้มันก็มีร้านค้าแห่งความมืดเข้ามานะผมทั้งหมด ก็7วันนะมีสิทธิ์ลดสูงสุด 83% นะผม ถ้าใครหมดส่วนมาก ID ไก่อ่ะมันจะได้หมดน้อยไปเดี๋ยวพี่ลองสุ่ม ID หลักดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม ID ไก่ดูว่ามันจะหมดกี่เพชรนะครับผมไม่ว่าหมดเท่าไหร่นะว่ามันจะได้สิทธิพิเศษรับสิทธิ์ไปครับ มันต้องกดหยุดใช่ปะเสียงน่าจะดังชัวร์อันนี้เป้งโอ้โห45ขนาดดูดิโอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนี้คุ้มนะถ้าใครซื้อ เดี๋ยวพี่น่าจะเก็บ เพชรไว้ซื้อนี้ผม7วันไงยังไงก็ทันอยู่แล้วนะผมอีกนานนะฮะเพราะมัน7วันไว้เดี๋ยวเก็บเพชรไว้ซื้ออันนี้ดีกว่ากล่องนี้เดี๋ยวนะผมไปดู เดี๋ยวก่อนอันนี้ผมมีอยู่เรื่องอะไรวะเมื่อกี้ mission นี้นี่อะไรวะซองนี่ ใช่ซองได้อยู่ซองได้อยู่ซองได้อยู่ มีซองเหรอ ไม่มีวะซองเคเหมือนรู้อะนะผม ID หลักผมได้ 45% นะเดี๋ยวค่อยไปดู ID แบบ ไก่ๆด้วยกัน ID รอง ID พวกนี้นะผมว่ามันจะ หมดไปกี่เพชรนะครับผมว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะโอเคเข้ามาแล้วเป็น ID ไก่เลยเว้ย ID ไก่กักกักตักตักเลยนะผม ID โนหนึ่งตำนานเลย รอดูกันนะฮะว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ ว่ามันจะลดกี่เปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ามันน่าจะลดอย่างน้อย 90% เอ๊ะไม่ถึงนี่หว่า93มันน่าจะลดอย่างน้อย80ขึ้นอ่ะเอาคุณดูนะ80ต้องมาแหละ โอ้โห79คิดดูจากเมื่อกี้นะ 45% พอ ID ไก่ปุ๊บ ล็อกปะล่ะดูดิมีสิทธิ์ขั้นสูงด้วยฟรีพาสด้วย โอเค เพราะว่า เฮ้ยมัน เปลี่ยน ของไปเรื่อยๆนะในร้านอะดูจากของแล้ว ถ้าใครมี ID รองนะหรือว่า ID ไม่โหดนะนี่คือความลับมันเว้ยผมว่ามันต้องล็อกชัวร์นะครับผม ถ้ามันไม่ล็อกมันไม่ได้อย่างนี้หรอก 60% 70% โอ้สำหรับ10เพชร พี่ต้องสร้าง ID รองมาเล่นแล้วแหละแบบ ID รองแบบหาสัก ID รองหนึ่งที่แบบปั่นโดยเฉพาะแต่มันเสียดายไอ สิทธิ์มันต้องเติม มันต้องเริ่มหนึ่งใหม่หมดนะผมต้องหาใหม่แล้วแหละ ดูดิลด 79% ID รองนะ ส่วน ID หลักหมดไปเท่าไหร่ ID หลัก 45% เดี๋ยวค่อยมาเติม ID ก่อนพี่พัดอันดับแรกเดี๋ยวไปดูอีก ID นึงแล้วกันว่ามันจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีก ID นึง นะครับแป๊บนึงโอเค เข้ามาละนะผม ID นี้พี่น่าจะหมดน้อยชัวร์ เฮ้ย อันนี้เป็นของเซิร์ฟอินโดเหรอ ใช่ของเซิร์ฟอินโด <laughs> อ๋อเซิร์ฟอินโดมันมานี้เหรอมาชุดนี้เหรอเซิร์ฟอินโด อันนี้มันเซิร์ฟอินโดเว้ยคุณดู เซิร์ฟอินโดมันมาชุดนี้นะมันไม่เหมือนกับชุดเซิร์ฟไทยนะผมนี่เป็นของเซิร์ฟนอกนะเซิร์ฟนอกเดี๋ยวมาสุ่มมาดูเซิร์ฟนอกกันดีกว่านะครับผมเซิร์ฟนอกมันก็คล้ายๆกับเซิร์ฟไทยนะที่สลับฟรีว่ะเซิร์ฟนอกสลับฟรีเว้ย แต่เซิร์ฟไทยมันต้องเสีย10เพชร นะครับผมดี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  ก็ดูเอานะครับผม perfect ขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟไทยดิเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไทยแป๊บนึงเดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟไทยกันโอเคถ้าใครอยากสุ่มนะผมก็กิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆนะผมเพียงแค่น้องๆถ้าน้องๆอยากได้นี้ อยากได้ชุดผู้ชายนะ ก็แค่น้องๆสุ่มซื้อให้ครบ800เพชรนะผมแล้วก็จะได้ไอเนี่ยชุดพิเศษชุดนี้นะผมชุดแรปเปอร์เนี่ยในราคา824บาทนะผม เหมือนกันชุดผู้หญิงก็เหมือนกันแต่ถ้าสลับเราต้องเสีย10เพชรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของก็มันก็ random ไปเรื่อยๆนะผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะอันนี้ไม่เปลี่ยนแต่ถ้าอีก ID หนึ่งอ่ะมันจะเปลี่ยนของไปได้แล้วแต่เราจะได้ ได้ดีไหนได้ของอันไหนเฮ้ยนี่มัน อ๋อนี่ดาคอนนี่มัน MP โอเค นะครับผม มันไม่มีนั้นให้วะ ไอซองยาวอ่ะนะถ้ามีผมจะซื้อไว้นะผมโอเคถ้าใครหมดน้อยกว่าพี่หรือว่าใครมี ID รอง ID ไหนที่แบบสายสะสมนะสายสะสมของก็สามารถสุ่ม ID รองได้นะส่วนมาก ID รองมันจะได้เยอะไปเหมือนกับมันล่ออะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คือดูจากเมื่อกี้ก็รู้ละ79 45% นะคุณดูแล้วผมโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ไม่ได้มาซื้อนะ เพราะมันไม่มีอะไรน่าลุ้นนะผมเพียงแค่ซื้อของอย่างเดียวนะผมถ้าใครอยากสุ่มหรือว่าอยากซื้อก็ลองมาลดราคาดูเผื่อได้ราคา 70-83% นะครับผม ลองเอา ID ลองมาซื้อดูนะครับมันน่าจะลดสูงสุด 79% แล้วล่ะ83นี่มีสิทธิ์ยากนะขนาด rank Gold เมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ rank Gold ดิ rank bronze ของผมยังได้ 79% เลยนะผมโอเคเรานี้พี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ